เป็นเด็กเรียบร้อยมาก
อืม
ใช่ สมัยนั้นก็ยังไม่ได้กล้าพูดเต็มปากว่าตัวเองเป็นกระเทยน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อืมอืม
แต่ก็เป็น เป็นเด็กที่เรียบร้อยแหละ ผู้ใหญ่เอ็นดูสงสารอะไรอย่างเงี้ย
การที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เขายอมรับอะมันยากไหม
ไม่เคยพูดกับคุณพ่อคุณแม่ประเด็นนี้เลย เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ก็รับรู้โดยปริยายว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
ณตอนนั้นด้วยสังคมมันยังไม่เปิดกว้างขนาดนี้ เราก็ไม่ได้ยอมรับตัวเอง หรือว่าเราก็น่าจะยังเป็นช่วงสับสนในตัวเองอยู่ไหมอืม
อืมอืม
ก็เป็นประมาณนั้น กว่าจะมารู้ตัวอีกทีก็นุ่นมหกเลย
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ต่อต้าน
ไม่ต่อต้าน ไม่ต่อต้าน อืมแต่ก็จะมีช่วงที่คุณพ่อเมาอะไรเงี้ย
อืม
แกก็จะแซวๆเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ใช่เป็นปัญหาในชีวิตที่ไม่กล้าแสดงออกอะไรขนาดนั้น
แสดงว่าชีวิตของเต้ยที่ผ่านมามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ได้แบบว่าสะดวกสบายในทุกๆอย่างที่เต้ยอยากได้คือเต้ยคือคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีฐานะดี
คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ คิดว่าชีวิตทุกคนมันน่าจะเป็นอย่างนั้น เต้ยคือหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ทำไมกูต้องมาอยู่ตรงนี้ หรืออะไรเงี้ย เหนื่อยชิบหายเลยอะไรเงี้ยแต่พอณวันนี้มองย้อนกลับไปโคตรภูมิใจในตัวเองเลยพี่ปุ๊ก
อืม
แล้วมันก็ไม่เคยได้ไปใช้ชีวิตที่แบบหรูเลิศสบายว่ามันมีความสุขขนาดไหน มันก็อาจจะ ไม่รู้ดิ พ่อก็อาจจะไม่ ไม่เคยใฝ่ให้เต้ยเห็นด้วยมั้ง
อืม
ก็ไม่เคยพุชว่าแบบ อุ๊ย เราต้องรวยนะลูก เราต้องอย่างนั้นอย่างนี้ก็อยู่กันตามอัตภาพโดยที่ไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่พร่ำเพรื่อหาวันที่สุขสบายเลยขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ตอกย้ำตัวเองว่ากูจนอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยู่กันตามอัตภาพแบบนั้น มันก็เลยไม่ได้ถึงกับขนาดน้อยใจหรือว่าโหยหาหรือเรียกร้องกับพ่อ
อืมอืม
ถ้าในมหาลัยเนี่ย เพื่อนเรียนวิชาถ่ายรูปกันวิชาโฟโต้
อืมใช้เงินเยอะมากอืม
เต้ยไม่มีกล้อง เต้ยไม่มีกล้องไปเรียน เต้ยไม่มีกล้องไปถ่ายรูป นั่งหน่อย แต่ทั้งๆที่เพื่อนก็ support นะ เพื่อนก็เอากล้องกูไปถ่ายดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเต้ยก็ไม่มี แต่เต้ยก็นั่งน้อยใจ <laughs> เป็นนางเอกแหละ มองเหม่อริมหน้าต่าง กูไม่มีกล้อง แล้วก็นั่งเฮ็ดหน้าเซเวอยู่ที่หน้ากล้อง เอ้ย หน้า หน้าริมหน้าต่าง อาจารย์ก็มา ไม่เป็นไรเต้ย ไม่มีกล้องไม่เป็นไรก็ยืมของเพื่อนไปอะไรเงี้ย
ณวันนั้นเต้ยคิดไหมว่าสักวันหนึ่งชีวิตกูต้องดีขึ้น
คิดพี่ปุ๊ก คิดถึงขณะที่มานั่งเขียนในโพสต์อิทแล้วแปะในโน้ตของตัวเองเลย ว่าแบบ เออ เดือนนี้ติดขัดจังเลยอดทนเอานะเต้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
เดี๋ยววันหนึ่งมึงก็ มึงก็ดีสุขสบายกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ไปย้อนกลับอ่านของตัวเองก็รู้สึกว่า เออ ก็มีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันเว้ย อะไรอย่างเงี้ย